มาแล้วมาแล้วสวีดาสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับเราอยู่ในเกม Skull and Bones กันนะครับวันนี้มีของอยู่ทั้งหมด 4 สิ่งครับไม่อยากให้เพื่อนๆซื้อเลยครับเพราะเราสามารถหาได้ฟรีๆไม่ต้องเสียเงินเวลาซื้อก็เปลืองเงินซะด้วยแต่ก่อนที่จะไปครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กันสักนิดครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าของ 4 สิ่งนั้นคืออะไรแล้วก็เราสามารถที่จะไปหาได้จากตรงไหนของทั้ง 4 สิ่งนั้นนะครับต้องใช้มูลค่าของเหรียญปลาหมึกเยอะเอามากๆเลยนะครับสำหรับตอนนี้ก็คิดว่ายังไม่มีใครหลงไปซื้อนะครับเพราะแพงเอามากๆจริงๆทีนี้เรามาที่ตลาดมืดครับยานิต้านาร่าครับเปิดให้ดูกันครับของ 4 สิ่งนั้นมีอะไรบ้าง
Let's do some business.
จะเห็นว่าของแต่ละส่วนนะครับจะใช้เหรียญปลาหมึกซื้อทั้งนั้นครับเดี๋ยวฟิลเตอร์ให้ดูก่อนครับ ตัวแรกเลยครับ Worm Brace 1,500 เหรียญปลาหมึกครับแพงมากๆอันนี้ไม่ต้องซื้อครับ ตัวถัดไปครับ Orcus Mechanism ครับตัวนี้ก็ 1,500 อันนี้ก็ไม่ต้องซื้อครับ
How are Huma and Miriam?
ตัวถัดมา Garnet Salt Peter ครับอันนี้ก็ไม่ต้องซื้อเหมือนกันครับ
Hello?
ตัวสุดท้ายคล้ายขดลวดครับอิลทไวตัวนี้ก็ 1,500 ทีนี้มาดูกันครับเราจะหาได้จากตรงไหน เริ่มต้นเมื่อเราเข้ามาที่ห้องทำงานของเราครับ Supply Network กันครับ ในส่วนนี้จะเป็นภารกิจรายวันครับที่เราจะไปหาวัตถุดิบเพื่อนำมาผลิตสินค้าของเราครับ ในส่วนของประสานงานครับหรือว่าล่อซื้อไม่ต้องไปครับ ให้ไปในส่วนของเมนูที่ชื่อว่า Attack ครับเมื่อเรามาในส่วนของ Attack ครับเราจะเห็นโปรเจกต์นะครับหรือว่าภารกิจรายวันนะครับของโลกสังเกตที่ผมไฮไลท์เอาไว้ครับ Sugar Cane คูณ 50 ถัดลงมาก็คือ Dangerous Feed of Eels ซึ่งตรงนี้จะเหมือนจะบอกใบ้เราครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำจัดโลกได้ครับ ของที่เขาตกออกมาจากเรือของเขาครับก็จะเป็นของประเภทนั้นจริงๆดูตัวถัดไปครับ Juniper Berry ครับ Gannet ครับเมื่อเรากำจัดโลกได้ครับ โลกเขาจะมาทั้งหมด4ลำครับ1ใน4หรือว่าทั้ง4เลยก็จะ drop ของเหล่านี้ให้เราครับ อย่าลืมเก็บด้วยล่ะ ตัวถัดมาครับ อ้าว ให้เดาครับ ออแคสครับแน่นอนว่าเราเข้าตีรับประกันได้เลยครับได้แน่นอน เดี๋ยวหลังจากนี้มาดู gameplay กันยาวๆ ตามคำเรียกร้องของน้องๆครับ น้องๆบอกว่าอยากดู gameplay มันๆได้เลยครับ จัดกันให้ดูยาวๆเลยครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ลองเลือกกันดูนะครับ ภารกิจรายวันของตัวเองมีอะไรแตกต่างกัน เสร็จแล้วก็รับงานแนะนำว่ารับทีละงานก็พอ หลังจากนั้นก็ fast travel ไปใกล้ๆ จุดที่เราจะต้องโจมตี งั้นมาแวะดูด้านหน้ากันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ จะได้รู้ว่าของสิ่งไหนที่จะตก เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี
What's your poison today?
<laughs>
Keep the ship full sail! Stand ready! Down the line!
And if he goes, I'll ride him again. And we know so, and I'll ride him. He's dead as a nail in the lantern dog. And we know so, and he won't come far in a storm.
Keep your sail! Keep on your strength!
Kamoya Estate is said to have a dark past, Captain. I've heard that the shipwright Jedar Deski was there once, before it became a playground for spirits.
There ain't gonna be none left for us once they're done harvesting.
Capitaine de Saint-Malo.
Sails are up! They're trying to swim their way.
They will know your name, Captain, or we will fall.
We got them on the road! Let's go, the bastard!